อันนี้คุณนีมนี่ เอ่อผ่าคลอดสิ ยังไงเนาะ จริงๆอ่ะคือคลอดเองหรือผ่าคลอดอ่ะมันก็เสี่ยงทั้งนั้นนะคนไข้คือจะบอกงี้นะว่าการที่ผู้หญิงคนนึงอ่ะเลือกที่จะตั้งท้องแล้วก็เป็นแม่คนน่ะ โดยที่ตัวเองอ่ะ ก็คือเราไม่มีวันรู้หรอกว่าเรามีโรคอะไรซ่อนอยู่ใช่ปะ เราไม่มีวันรู้เลยว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรบางคนมารู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรตอนท้องด้วยซ้ำนะคะแล้วเราก็ไม่มีวันรู้ด้วยว่าร่างกายเราอ่ะมันจะมีปฏิกิริยาต่อต้านตัวอ่อนคือต่อต้านโครโมโซมอีกครึ่งหนึ่งของสามีเราที่อยู่ในตัวอ่อนที่อยู่ในท้องเราหรือเปล่า เนาะเออหรือว่าเราเป็นโรคภูมิคุ้มกัน ภูมิแพ้ตัวเองที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าแล้วมันมาชัดตอนช่วงที่เราตั้งครรภ์อะไรเงี้ยมันก็บอกไม่ได้เลยทุกคนที่ท้องนะหมอบอกเลยว่า คุณแม่ทุกคนที่ท้องอ่ะคือ เหยียบอยู่บน อยู่แล้ว ทุกคนอันนี้ไม่ได้โลกสวยนะจะบอกอย่างนั้นเลยคือท้องอ่ะไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นเรื่องปกตินะคะการที่คนนึงท้องอ่ะ หลายหลายคนบอกว่าเป็นคนท้องไม่ได้เป็นคนป่วยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคนท้องเนี่ยก็คือคนผิดปกติเหมือนกันมันไม่ใช่คนปกตินะคนท้องคือคนผิดปกติเอ่อคือผู้หญิงที่ร่างกายไม่ได้ปกติเหมือนเดิมร่างกายต้องรับการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลรับ รับเอ่อปริมาณเลือดที่เพิ่มขึ้นปริมาณน้ำเลือดที่เพิ่มขึ้นถ้าหัวใจเขาไม่แข็งแรงพอเขาก็อาจจะกล้ามเนื้อหัวใจทำงานไม่ดีอาจจะหัวใจวายก็ได้เออหรือว่าถ้าเกิดว่าเขามีปฏิกิริยากับ เอ่อต่อต้านกับเอ่อ ดี เอ็น เอ ของน้องอ่ะเออก็อาจจะแบบช่วงที่เบ่งคลอดอ่ะที่ที่มีน้ำเดินอ่ะแล้วมันมี น้ำคร่ำอ่ะหรืออะไรหลุดเข้าไปในกระแสเลือดอ่ะ ก็ทำให้เขา ช่วงเบ่งคลอดก็ได้ หรือว่าบางคนอ่ะดมยาแล้วอาจจะเกิดปฏิกิริยาที่เขาเรียกว่าไฮเอ่อ malignant hyperthermia ก็ได้อะไรเงี้ยคือทุกอย่างมันอันตรายหมดเลยไม่ว่าจะแบบอ่ะบางคนบล็อกหลังบล็อกหลังแล้วแล้วเกิดความดันตกเอาไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ได้นะเออดมยา คลอดเอง ถ้าถ้าคลอดแล้วมันตกเลือดมดลูกไม่หดรัดตัวเสียเลือดอย่างเงี้ย แล้วก็การตกเลือดอ่ะเป็นสาเหตุของผู้หญิงเป็นอันดับต้นๆเลยนะเออ บางคนครรภ์เป็นพิษ เพราะว่าอะไรเพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเราไปต่อต้าน ดี เอ็น เอ ของน้องที่อีกครึ่งนึงที่มาจากพ่อก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดครรภ์เป็นพิษได้นะ เพิ่งเนี่ยหมอเพิ่งเลื่อนผ่านใน TikTok นี่แหละ ก็คือเจอเคสหนึ่งอะเนาะน่าสงสารมากเลยที่คุณแม่ครรภ์เป็นพิษอะแล้วเสีย เพิ่งคลอดน้องแต่ดีที่น้องรอดเนาะแต่คุณแม่ หมอถึงได้บอกไงว่ามันแขวนอยู่บนทุกขณะนะทั้งๆที่เราไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรแต่เราท้องเราอาจจะครรภ์เป็นพิษแล้ว ได้ดูอย่างข่าวสาวมาดเมกาแดนดีที่แบบ ตาตาบอดอะไรเงี้ยต้องนอน ไอ ซี ยู ออกมานั่งวีลแชร์แค่ท้องนะ เออเพราะฉะนั้นน่ะทุกคนน่ะ หมดละค่ะไม่ต้องไม่ต้องขึ้นอยู่กับช่องทางคลอดแต่ว่าการผ่าคลอดอาจจะเสี่ยงมากกว่าการคลอดเองนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงตกเลือดมากกว่าเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนจากการ เอ่อนำสลบหรือว่าจากการบล็อกหลังได้ได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะได้ก็คือคลอดเองอ่ะมันเสี่ยงแต่เสี่ยงน้อยกว่านั่นเอง นะคะแต่ไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะคนไข้ทุกคนที่ที่แบบมาคลอดอ่ะคือทุกคนเสี่ยงหมดแหละนะคะแต่หมอทุกคนนะก็มีหน้าที่ในการป้องปกป้องไม่ให้เกิดความเสี่ยงนั้นๆอ่ะกับกับแม่และเด็กไงก็คือมาหนึ่งต้องกลับสองอ่ะประมาณเนี้ยนะคะ แต่หลายๆเคสที่หมอคือหมอก็สงสารคนไข้ด้วยนะแล้วก็สงสารคุณหมอที่ดูแลด้วยนะบาง condition อ่ะมันป้องกันไม่ได้อย่างเช่น ภาวะน้ำคร่ำอุดตันที่ขั้วปอดอย่างเงี้ยการให้ตายมันก็กันไม่ได้นะแล้วมันป้องกันไม่ได้แล้วยังไม่พอมันยังทำนายไม่ได้อีกว่าใครจะเกิดภาวะนี้ต้องเรียกว่าข่าวซวยแบบสุดๆเลยนะของคนไข้ของครอบครัวแล้วก็ของหมอที่ดูแลด้วยเพราะว่ามันอธิบายให้ญาติเข้าใจได้ยากมากเลยว่าทำไมแบบจากคนที่แข็งแรงแล้วก็แค่มาคลอดลูก แล้วบางคนแบบทั้งแม่ทั้งลูกอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาที่มันอุดตันขั้วปอดอ่ะมันคือมันไม่มีออกซิเจนในเลือดเลยนะแล้วพอไม่มีออกซิเจนในเลือดอ่ะแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที แล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ยจะบอกว่ามันเป็น condition ที่ฝันร้ายสุดๆแล้วแล้วหมอไม่ไม่มีหมอคนไหนอยากเจอ ถ้าเจอนี่คือแบบ จิตตกอาจจะถึงขั้น ได้เลยด้วยซ้ำนะอืมเพราะนั้นเนี่ยคือแบบว่า มันก็เสี่ยงหมดแหละนะคะอืมอาจจะพูดยาวหน่อย